สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูปูก็มาวาดรูปให้ดูกันต่อนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะครูปูได้วาดไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ วันนี้ครูปูก็จะมาวาดให้ดูกันต่อนะคะ เรามาเริ่มวาดกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะครูปูก็จะใช้ดินสอ 6 ปีนะคะ วาดผมนะคะ ลงผมไปก่อนเลยนะคะ ช่วงที่เป็นเงาดำนะคะ แสงเงาดำนะคะ เราลงไปก่อนเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็ใช้ ดินสอ 6 ปีนะคะ เกลี่ย ฝนนะคะ ระบายนะคะ ระบาย นะคะ วาด เกลี่ยแสงเงานะคะ เดี๋ยวนะคะ ก็ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวใช้อันนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็ใช้ดินสอ 2B นะคะ ลงนะคะ ระบายเส้นผมไปนะคะ ตามทิศทางของเส้นผมนะคะ เนี่ยค่ะ ลงแสงเงา เทานะคะ ช่วงไหนเทาก็ลง เบาๆไปก่อนนะคะ วิธีการวาดเส้นผมนะคะ เนี่ยค่ะ ตวัดเส้นนะคะ แล้วก็ ลากลงมานะคะ วันนี้ครูปุ๊กก็มีประสบการณ์นะคะ เรื่องเหลาดินสอนะคะ <laughs> ดูเป็นเด็กๆนะคะ คือครูปูมีความรู้สึกว่าเวลาเราทำอะไรแล้วเรามีความสุขนะคะ สมัยวัยเด็กนะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ตอนที่ เรียนชั้นประถมใช่ไหมคะ ก็แบบว่าเป็นคนที่ชอบเขียนลายมืออยู่แล้วนะคะ ฝึกคัดลายมืออยู่แล้ว แล้วก็ จะมีช่วงที่คุณครูให้ทุกคนออกไป เหลาดินสอที่ถังขยะหน้าห้องเรียนนะคะ นั่นแหละเป็นอารมณ์ที่แบบว่ามีความสุขมากนะคะ แค่ยืนเหลาดินสอนะคะ พอดินสอแหลมแล้วแบบว่า แล้วเขียนลายมือก็จะสวยไงคะ ครูถึงชอบดินสอที่แหลมๆนะคะ วันนี้ก็ มีกบ เหลาดินสอนะคะ สมัย 10 ปีที่แล้วนะคะ ที่ซื้อไว้นะคะ ครูก็ชอบมากเลยนะคะ ของอะไรยี่ห้อ อันนี้นะคะครูปูมารีวิวให้ คือวางไม่ได้มันจะสกปรกเลยนะคะ เพราะว่า เนี่ยค่ะ ก็ กบเหลาดินสอ คือเหมือนเด็กๆอะนะคะ <laughs> คือเหลาแล้วแบบเห็นไหมคะ เนื้อไม้เรียบเนียน แล้วก็ ปลายดินสอแหลมพอดีเลยสวยงาม แต่ว่าอาจจะกินเนื้อไม้ไปหน่อยนะคะ ไม่เหมือนกับกบอันนี้นะคะ ของสเตตเลอร์ใช่ไหมคะ เราเหลาแล้วก็ คือไม่ แต่ว่าปลายไม่ค่อยแหลมเท่าไหร่ครูปูไม่ค่อยถนัดแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วแต่ว่ามันจะไม่เปลืองนะคะในการใช้นะคะ เอาละค่ะครูปูก็วาดไปนะคะ แล้วก็แนะนำ กบเหลาดินสอนะคะ จริงๆแล้วครูปู ตอนนั้นนะคะก็รับสอนนะคะ รับสอน แฟชั่นดีไซน์ แล้วก็ วาดภาพคนเหมือนนะคะ ก็จะมีเด็กมาเรียนนะคะ ครูก็ ให้บริการนะคะ กบเหลาดินสอนะคะ รุ่นนี้แหละค่ะ รุ่นสีแดงคานแองเจิลนี่แหละค่ะ ก็ พังไปเลยนะคะครูก็เลยซื้อมาใหม่นะคะ อันนี้นะคะ ต้องบอกว่า โอ้โห ได้มาจากอะไรนะคะ ถูกลอตเตอรี่นะคะ ถูกลอตเตอรี่ 552 บาทนะคะ เมื่อ 19 พฤษภาคม 54 นะคะ ดูใช้คุ้มมากเลยนะคะ ก็ไว้เหลาดินสอเหลาสีไม้นะคะ ก็ที่บอกว่า เหลาสีไม้แล้วก็มันจะกินเนื้อไม้ก็จะเปลืองไป เปล่าเปล่านะคะ ก็ แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าประหยัดสีก็จะไม่ค่อย ใช้ ไม่น่าใช้แบบนี้นะคะ เพราะว่าจะเปลืองนะคะ เหลาแล้วแบบมันจะสั้นกุด ได้ไวนะคะ เร็วมากนะคะ ควรใช้กบเหลาดินสอแบบพวกนี้แหละ นะคะ จะได้เหลาแบบสั้นๆดี ยิ่งที่แถมสีมากับสีไม้นะคะ เนี่ย พวกที่แถมมากับสีไม้เนี่ย ก็เหลาดีนะคะ จะไม่กินเนื้อไม้เยอะนะคะ สำหรับเด็กๆนะคะ ครูปุ๊กก็ มีความสุข กับอุปกรณ์นะคะ ชอบเรื่องอุปกรณ์อยู่แล้วนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็มา วาด นะคะ ระบาย สีกันนะคะ โอ้ ขออภัยค่ะ <laughs> พูด ระบาย ด้วย 4B นะคะ 4B นะคะ อันนี้นะคะเราก็ระบายตรงช่วงหน้าผากนะคะ เราเห็นช่วงไหน เป็นน้ำหนักอะไรขาวเทาดำนะคะ แยกแยะให้ออกนะคะ แล้วเราก็จะสามารถวาดรูปได้ดีเลยนะคะ ถ้าเราแยก 3 น้ำหนักนี้นะคะจำง่ายๆมากเลยที่ครูปูอธิบายไปนะคะครูคิดว่านะคะ เราลองวาดตามที่ครูปูแนะนำดูนะคะ ถ้ายังไงก็ลองมาคอมเมนต์นะคะ ให้ดู ให้ ว่าผลงานตัวเองเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากที่ได้ดูครูปูแนะนำวิธีการวาดไปแล้วนะคะ แบบไม่ตีสเกลนะคะ อันนี้ครูปูก็จะใช้ ดินสอ 4B นะคะ 4B นะคะ ลากไปเลยนะคะตวัดเส้นนะคะ รู้จัก ใช้ ข้อมือนะคะ เนี่ยค่ะ เกร็งข้อมือนะคะ แล้วก็ระบายนะคะ ระบายเส้นผมนะคะ ระบายเส้นผมลงมานะคะ แล้วก็ ใช้ดินสอ 4B นะคะ ลงไปเลยนะคะ ลงผมไปก่อนนะคะ เป็นแบบลายเส้นนะคะ ดูทิศทางเส้นผมนะคะ เส้นผมไปด้านไหนนะคะ สังเกตทิศทางเส้นผมแล้วก็ ลากเส้นตวัดไปตามนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ใช้ paper stump ช่วยเกลี่ยนะคะ เกลี่ย น้ำหนัก ช่วงเงานะคะ เงาช่วงใต้ผมนะคะ ตรงนี้ก็จะเข้มหน่อยนะคะ ก็ ลงนะคะ ลงน้ำหนักนะคะ ผมนะคะ วิธีวาดผมนะคะ ช่วงไหนที่แบบ เป็น เส้นผม ที่แบบ งองอหน่อยนะคะ ม้วนๆหน่อยนะคะ ก็ตวัดเส้นนะคะ ให้ พลิ้วนะคะ ให้ดูพลิ้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นน้ำหนักออกเทาๆนะคะ เทาๆแล้วก็มีขาวแซมนะคะ ไม่ใช่เป็นหงอกนะคะ เป็น แสงเงานะคะของผมนะคะ ผมเธอเป็นสีบลอนด์ทองนะคะ เราก็จะระบาย ตามที่ เห็นนะคะ เป็นแสงเงาขาวเทาดำนะคะ ที่ครูปูแนะนำไปนะคะ วันนี้ครูก็จะมา สาธิตวิธีการวาดด้วย ดินสอสเตตเลอร์นะคะ ใช้ HB นะคะสำหรับร่างภาพนะคะ แล้วก็ 4B หรือว่า 6B นะคะ ลงผมนะคะ เป็นอะไรที่แบบ เราสามารถวาดกันได้นะคะครูปูเชื่อว่าทุกคนสามารถวาดตามกันได้นะคะ คือลองดูการใช้การจับดินสอนะคะ ว่าทิศทางนะคะ เราสามารถ ฝึก ข้อมือนะคะ ให้ แข็งแรงนะคะ เพื่อที่เราจะบังคับ น้ำหนักมือได้นะคะ ต่อไปครูจะมาวาด ปากนะคะ ช่วงปาก ลงแสงเงาช่วงปากครูใช้ 3B นะคะ ใช้ทุก เบอร์เลยทีเดียวนะคะ เบอร์นะคะ เขาเรียกอะไรนะ ใช่ ใช้ ระบายแล้วก็เว้นขาวไว้นะคะ ก็จะดูแบบปากมีความมันวาวนะคะ ช่วงไหนที่เป็น เส้นนะคะ ตรงนี้นะคะ เน้นหน่อยนะคะ ครูมาวาดให้ดูแบบ ง่ายๆนะคะ ทุกคนลองฝึกวาดกันดูนะคะ ก็ ตรงนี้นะคะก็จะ เป็น ช่วงผมที่ตกลงมานะคะ เป็นภาพสเก็ตแบบง่ายๆนะคะ เห็นไหมคะ เราไม่ต้อง คือถ้าพิถีพิถันก็ต้องใช้เวลานะคะ แต่นี่ครูปูวาดให้ดูในคลิปนะคะ ทุกคนสามารถวาดได้แบบง่ายๆนะคะ เห็นไหมคะ เราเน้นส่วนไหนที่แบบ เราก็สามารถวาดออกมา ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ครูปูก็ มาวาดให้ดูนะคะ พอจะ ลองฝึกวาดกันได้ไหมคะ ก็เน้นนะคะ ลองหารูปนะคะที่เราชอบนะคะ เดี๋ยวครูปูจะมาวาดคลิปหน้าให้ดูกันอีกนะคะ เดี๋ยวจะมาวาดรูปสีน้ำนะคะ สีน้ำให้ดูนะคะ อันนี้ก็ พอจะ เป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจนะคะ ให้ทุกคนนะคะอยากลุกขึ้นมาวาดรูปกันบ้างแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ วันนี้ครูปุ๊กก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะครูก็วาดให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ ช่วงสันจมูก ช่วงจมูกนะคะ แล้วก็ใช้ paper stump นะคะ เกลี่ยเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ